สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กจะชวนเพื่อนๆทำ ต้มกะทิปลาเค็มนะครับเป็นต้มถั่วฝักยาวนะครับไม่แน่ใจว่าใครเคยทานกันหรือเปล่าเมนูนี้โจ๊กทานตั้งแต่เด็กๆนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับก็แน่นอนเป็นปลาเค็มนะครับโจ๊กใช้เป็นปลาช่อน หั่นเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำให้มันนุ่มนิดนึงนะครับลดเค็มลงไปด้วยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับกะทิอันนี้นะครับเป็นทั้งหัวและหางผสมกันให้เจือจางนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้หัวที่เข้มข้นมากนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรนะคั้นเองนะครับก็ คั้นใส่น้ำเยอะนิดนึงนะครับก็จะได้กะทิสำหรับทำเมนูนี้นะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำปลาครับผม ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับน้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ข่า ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะครับถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะครับสามารถทุบพริกจินดาอะไรแบบนี้นะครับปนลงไปได้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ ตอนนี้เราเริ่มทำเลยนะครับโจ๊กจะใส่ กะทิลงไปเลยนะครับ นี่นะครับพอใส่กะทิไปแล้วนะครับก็ตั้งไฟนะครับรอจนกว่ากะทิจะเริ่มเดือดนะครับ ตอนนี้นะครับกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับโจ๊กจะใส่เครื่องต้มไปก่อนเลยนะครับ นั่นคือข่านะครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับผม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งจนเครื่องสมุนไพรเนี่ยเริ่มมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งมาจนเดือดสักครู่นะครับเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับเราจะใส่ปลาเค็มนะครับที่เราแช่น้ำแล้วก็หั่นเอาไว้แล้วนะครับหรืออันนี้หรือนะครับถ้าใครชอบกลิ่นหอมมากๆนะครับนำปลาเค็มไปย่างกับเตาถ่าน สักครู่หนึ่งนะครับจะช่วยให้หอมกว่านี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตั้งจนกว่าปลาเค็มจะสุกนะครับ แล้วก็อันนี้โจ๊กขออนุญาตส่วนตัวนะครับโจ๊กชอบทานรสจัดนิดนึงนะครับโจ๊กก็จะใส่พริกเพิ่มลงไปนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำทั่วๆไปนะครับสูตรปกติเลยก็คือไม่ต้องใส่พริกนะครับ อันนี้ขอเพิ่มแอดเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็นพริกจินดานะครับทุบให้แตกนะครับ จำนวนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับโจ๊กประมาณ5เม็ดนะครับให้มันมีกลิ่นหอมของพริกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยนะครับ คราวนี้นะครับตั้งจนกว่าปลาเค็มจะสุกนะครับ ตอนนี้นะครับต้มมาสักครู่หนึ่งนะครับปลาเริ่มจะสุกนะครับแต่ยังไม่ได้ที่มากนะครับเราจะใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ลงไปเลยนะครับ โอเคครับผม เมนูนี้จริงๆแล้วนะครับที่คุณแม่คุณยายทำเลยเนี่ย โจ๊กจะทานคือทุกอย่างมันจะเปื่อยไปหมดเลยนะครับ ผักอะไรพวกนี้นะครับน่าจะเป็นเพราะว่า คนแก่เขาทำแล้วเขาก็จะทำให้ทุกอย่างมันเปื่อยนะครับ แต่ของเราเอาแค่พอสุกก็พอนะครับเดี๋ยวรอจนทุกอย่างสุก ตอนนี้นะครับเราตั้งมาจนทุกอย่างสุกแล้วนะครับแบบนี้นะครับ โจ๊กจะปรุงรสชาติแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ผงปรุงรสนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับใส่ผงชูรสก็ได้นะครับ น้ำปลาเนี่ยไม่ต้องใส่มากครับเพราะว่าปลามันเค็มอยู่แล้ว ทยอยชิมเอานะครับเพราะว่าตัวแปรของน้ำปลาเนี่ยโจ๊กบอกอัตราส่วนเป๊ะๆได้ยากเพราะว่า ปลาเค็มของแต่ละคนนะครับ ความเค็มไม่เท่ากันแต่โจ๊กก็บอกในอัตราส่วนที่โจ๊กทำวันนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปปรับเอานะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับเมนูนี้มันจะออกหวานเค็มนะครับ เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายสักครู่นะครับ ผักทุกอย่างสุกมาแล้วนะครับปลาเค็มก็สุกแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าใครชอบหอมๆนะครับเอาปลาไปปิ้งหรือว่าทอดก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าปิ้งจะหอมกว่าย่างนั่นแหละฮะ ถ้าใครไม่มี ปลาเค็มที่เป็นปลาช่อนนะครับสามารถใช้ปลาสลิดแทนก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น น้ำมะขามเปียกนะครับตัดรสเล็กน้อยให้มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่จนเปรี้ยวมากนะครับแค่แบบว่าตัดรสเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับใครจะใส่ผักชีฝรั่งก็ได้แต่โจ๊กแค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟได้ครับ ต้มกะทิปลาเค็มถั่วฝักยาวนะครับง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับรสชาติจะไปทาง เค็มกับหวานนะครับนำเพราะว่าเค็มจากเนื้อปลานะครับหวานจากน้ำตาลปี๊บที่เราปรุงนะครับแล้วก็จะมีเปรี้ยวปลายๆเล็กน้อยนะครับจากน้ำมะขามเปียกนะครับ ใครอยากทำวิธีทำตามนี้นะครับอัตราส่วนนะครับโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับในวิดีโอก็ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าดูไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับใน Facebook จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับวันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนในทุกๆช่องทางนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ